สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเริ่มงานต่อจาก อี พี ที่แล้วกันนะคะ ช่วงนี้ครูใหม่ งานยุ่งนะคะ ก็เลย บางทีก็ลืมลงวิดีโอที่อัดไว้นะคะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆต้องรอต้องรอ เราถักแบบนี้ไปเลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นสีบวร สีบวรก็จะมีอยู่ อันนี้ขึ้นรอบใหม่แล้วนะ นี่ครูใหม่ยังไม่ได้นับแขเลยนะ เอ้า เดี๋ยวนะ ขอครูใหม่นับแขก่อน ครูใหม่จะพาเพื่อนๆนับนะคะ อันนี้แขนี้งานเป็นงานเก้านิ้วเราจะนับให้ได้ สองร้อยห้าสิบห้าหลักนะคะ เราเริ่มจากหลักนี้ไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะนับให้เพื่อนฟังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยนะคะ ครบหนึ่งร้อยแล้วนับหนึ่งใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า อันนี้ต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้นะคะครูใหม่นับงานได้แล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ สองร้อยห้าสิบห้า หลักนะคะ มันจะมีเกินไป สิบสอง หลักนะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะพาเพื่อนๆแก้ไขอีตอนล็อกขาข้างล่างนะคะ เราถักต่อไปเลยนะคะ อันนี้รอบรอบนี้เราจะไม่เอาแขนแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแขนเราครบแล้วนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ นับดูรอบงานแล้วเนี่ย มันมีรอบที่เกิน ถ้ารอบไหน ถ้า อ่า มันเกิน สองร้อยห้าสิบห้า หลักไปเนี่ย อ่า สมมติว่าถ้ามันเกินไป สิบ หลัก ก็หมายถึงว่าเราต้องดึงแขออก สิบ สิบ แขที่ใส่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเราดึงครบ สิบ หลักแล้วเนี่ย สิบ แขเนี่ย เราก็ถักไปธรรมดาแบบไม่ต้องใส่แขนะคะมันก็จะมี สองร้อยห้าสิบห้า หลักนะคะ วิธีแก้งานนะ แก้ไม่ยากค่ะ สมมุติว่าถ้าเราถักเกินไปเนี่ย ได้ สองร้อยห้าสิบห้า หลัก แล้วมันก็มีเกินมาประมาณ สิบ หลัก ก็ให้เราดึงแข ออก สิบ แข ก็คือ สิบ หลักที่เกินไปนั่นแหละค่ะ สิบ แข แล้วเราก็ถักใหม่ โดยที่ไม่ต้องใส่แขนะคะ ถ้าแขมันไม่เยอะเกินไปมันก็ ถ้าหลักงานมันไม่เกินเยอะเกินไปมันก็ หยวนกันได้นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีปัญหา แต่สมมติว่าถ้ามัน หลักงานมันเยอะเกินไปเราก็ต้องแก้นะคะ เราต้องดึงออกนะคะ สูตรของครูใหม่นะคะ งานเก้านิ้วนะคะ สองร้อยห้าสิบห้าหลักนะคะ ถ้านับเป็นแขแปดดอกแล้วก็จะถักประมาณสามสิบเอ็ดดอกรอบนะคะ สูตรของครูใหม่นะ ไม่ว่าเราจะเอาไปถักเป็นฝาหรือเป็นเฉวียนบาทสูตรเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะไปแยก เราจะไปแยกให้ แตกต่างกันก็ตรงที่ครบเก้านิ้วแล้วนะคะ ถ้าเราเอาไปทำถลกฝาแล้วก็จะถักอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราถักเป็นเฉวียนก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สูตรหน้างานตรงลายนี้จะเป็นสูตรเดียวกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ที่เข้ามาหัดงานกับครูใหม่เนี่ย ช่วยย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆที่ครูใหม่ลงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ครูใหม่จะสอนละเอียดมากในช่วงนั้นก็หมายถึงว่าเพื่อนๆหัดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วจะมาโดด คือจะมาเรียน เอ่อ ข้ามไปเลยอ่ะ เหมือนกับว่าจะมาเรียน อี พี ล่าสุดที่ครูใหม่ลงเนี่ย เพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะครูใหม่เนี่ยจะไม่สอนละเอียด ครูใหม่จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นคือเหมือนกับว่าถ้าเพื่อนๆเรียนกับครูใหม่ตั้งแต่ที่แรกเนี่ย จนมาถึงคลิปล่าสุดเพื่อนๆจะเข้าใจเอง แต่ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาเรียนกระโดดข้ามมาเลย อี พี แรกไม่ดูแต่มาดู อี พี ล่าสุด มาดู อี พี เอ่อ สอง สาม สี่ อี พี ล่าสุดที่ครูใหม่ทำ เพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะหลังๆครูใหม่จะไม่อธิบายเยอะ ถ้าอยากทำเป็นหรืออยาก เอ่อ เข้าใจเนี่ยให้ไปดู อี พี เริ่มต้นที่ครูใหม่สอนแรกๆเลยนะคะ อันนั้นนะครูใหม่จะสอนละเอียดมาก เพราะช่วงหลังๆในครูใหม่ก็จะเหมือนกับว่าเข้าใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มเก่งแล้วนะคะ คือเราเข้าใจความหมายที่เราใช้สื่อสารกันเนี่ย ครูใหม่จะพูดน้อยลงนะคะ เพราะการพูดเยอะบางทีมันก็เหนื่อย ก็จะ พูดน้อยลง อันนี้เราจะถักไปจนรอบเลยนะเพื่อนๆนะ เราไม่ได้ใส่แขนแล้วนะ ลายนี้สวยนะคะเพื่อนๆ สว่างตาดีมากเลย อันนี้ก็คืออีกลายหนึ่งนะคะ นี่ที่ครูใหม่ทำ อันนี้เป็นลายที่ลูกค้าสั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นลายที่ลูกค้าสั่งเหมือนกัน แต่ลูกค้าไม่รีบนะคะ ลูกค้าสั่งหกตัวเลยค่ะ แล้วก็จะถักสลับไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็ใกล้จะจบลายแล้วนะ ให้เพื่อนๆถักไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกัน อี พี หน้าเนาะ